พลูคาว หลายคนอาจจะคุ้นชื่อว่าเป็นผักคาวทองผักคาวตองในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมันมีผลการวิจัยการทดลองที่น่าสนใจ สารบางตัวที่เราพบอยู่ในพลูคาว มีสรรพคุณในการต้านไวรัสเสริมระบบภูมิคุ้มกัน หรือว่าการฟื้นฟูไปถึงระดับเซลล์เนี่ยนะฮะแล้วน่าสนใจไปมากกว่านั้นว่าในอนาคตอาจจะเป็นพื้นฐานในการที่จะใช้ในการผลิตวัคซีนได้ในอนาคต
เท่ากับว่ามันจะมีฤทธิ์ของการต้าน มีฤทธิ์ของการกระตุ้น และมีฤทธิ์ของการฟื้นฟู สามารถต้านไวรัสได้
ครับ
ยกตัวอย่างเช่น ไข้หวัดอย่างนี้ได้ไหมคะ
ได้ครับ
ภูมิแพ้อย่างนี้ได้ไหมคะ
ครับผม
และการทำงานที่สำคัญเลยคือการออกฤทธิ์ทางเภสัชวิทยาเนี่ยเรื่องของการต้านไวรัส ต้านอนุมูลอิสระ แล้วยังลดการอักเสบด้วย
ค่ะ
เราเป็นรุ่นที่ 5 ของบริษัทอังกฤษตางูค่ะ และการที่บริษัทอังกฤษตางูอยู่ได้ถึง 127 ปี มันไม่ใช่เรื่องฟลุกๆนะคะ ปัจจัยสำคัญก็คือ เราคงคุณภาพตลอดเวลาที่ผ่านมาค่ะ เราจึงมั่นใจว่าสินค้าที่ผลิตออกมาจะต้องดีที่สุดแน่นอนค่ะ
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารภูพัฒน์ช่วยในเรื่องของการกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกัน อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ และช่วยลดการอักเสบได้ค่ะ โดยมีสารสกัดจากธรรมชาติ ได้แก่พลูคาว ขมิ้นชัน มะขามป้อม พริกไทยดำ และซิงค์ค่ะ